อันนี้ที่จอด วี ไอ พี นะครับ ณ ตอนนี้เรามาอยู่จุดสูงสุดของ อ่าเทอดไทย อันนี้ผมแม่คำใช่ไหมผมแม่คำบ้านผมแม่คำครับที่มีดอกบัวตองสวยๆแต่ตอนนี้ เป็นดอกบัวทองแห้ง
เออใครรับใครรับ
น้ำตกหัวแม่คำนะครับ มากับน้องสามนวล นางสีพอง ใจหานมัดฟ้า อ๋อมาเร็วเขาคำมาอยู่หัวแม่คำเลยครับเนาะที่มีดอกบัวตองหางดีหางดีเองค่ะว่าขั้นมาเดี๋ยวแต่มันแห้งหมดแล้ว แห้งแล้วมาเมืองหางดีนะ
เออ
เพราะว่ามาเมืองหางดีเสียงฟ้องแห้งมีคนมา
จ้ะ
เขาหลงมาเมืองแห้ง
ไม่ได้อยู่นั่น
ตอบมาได้ที่กันจ้ะ
อืม อยู่
น้ำตกหัวแม่คำ
เด้อ
ไปหาน้ำตกไอ้อันน่ะเสียงยินเด็กสีปีคน
มีแต่เสียง
โคยุ่งใช่ใช่นะคนใช่ ผมยังได้วีแล้วตื่นมาเนี่ย
มาลงเมื่อไหร่กันเนี่ย
อ้าวชิ้นเนี่ยละ
อ่าแต่หันเป็นใกล้น้ำเที่ยวมาเนี่ย
แค่นำเที่ยวมาเนี่ย ใกล้
อ่านักร้องมาห้องเพลงปีวานหนึ่งก็ มองเกาหลัง
วานมงเกาหลัง
อ่าแล้วก็ปากันมาเลย
พี่น้องมง
น้ำตกหัวแม่คำนะครับเนาะอยู่ตั้งในห้วยบนอาหารครับ
มีไปมอนจีเสียงหลังมาจอมกันแล้วก็
อ่าเป็นไก่โหลโหลโหลภาคนะ <laughs> ลงกับอะไรวะนั่น
ไหลไหล
อ๋อน้ำขุ่นกันล่ะ
ฝนตกอ่ะ
เอาเนี่ยน้ำตกไหน
เดี๋ยวมีคนเดินทาง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีมีมีเด้
อืม
ห้วยห้วย
หน้า
ลำห้วย
โมโห
น้ำตกในลำห้วย
เออผมไม่ไหวเลย
ฮะ อ้าวมา <laughs> อ่ะพูดอะไรหน่อยสิ <laughs> อ๋อกันมาเหลน้ำตกผมแม่คำนะครับ เจ้าอันอันที่ไหนเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเม็ดอ๋อเป็นเทอดไทยเหรอไหน เจ้า อันนี้เป็นเทอดไทยเหรอที่ไหน เมสลองไหน โอ้เมสลองไหนมาเขียนมาถึงนี่เลยอะ
ลองไหม
อ๋อ น้ำตกของแม่คำนะครับเป็นเขตแม่สลองอยู่นะครับแม่สลองใน แต่น้ำมันมีอยู่แค่นี้ <laughs> มาทางไกลเชียวน้ำมีแค่นี้ ฮะ ที่ไหนอะ
แค่ให้อยู่อ่ะ
อ่าไอ้ฟองข้างล่างมันรู้ยังวะ
อ๋อนี่หมอกยังวะเจ้า
บอกยังบอกหัวแล้ว
โอ้ย
อันนี้หมอกต้องเนาะ อันนี้หมอกต้องฮะ ข้าวในบ่าวกับสาวผัดกันเนี่ยว่าก็ หมอกเนี่ยหมอกต้องกีบบ่เลียงเรื่องเสียงเนี่ยเนาะ
เออ
อย่างก็ กดต้องต้องล้อห้องพวกโอนกับเสียงมันว่ากดต้องต้องล้อกีบบ่เลียงกับเสียง <laughs> หมอกนี่หมอกต้องห้องว่าโอนกับเสียงนะ
เหมือนว่าเนี่ยเออสมมติว่าถึงว่าเดียวเฮ็ดกินว่า
น้ำห้วยมันมีอยู่แค่นี้ครับ โอ้ทั้งเรือโอ้สวยครับสวยครับ เมื่อกี้ผมไม่เห็นเห็นแต่น้ำในห้วยจอกๆเขาแต่สวยอยู่ครับ สูงมาก สวยสวยสวยฮะ ได้อยู่ได้อยู่
คนในเป็นไอ้ไลฟ์สดอยู่ที่นั่นน่ะ
พูดเรื่องกันเนี่ยเนี่ย วันนี้เอานักร้องมาเดินห้วยครับ <laughs> พานักร้องมาเดินในห้วย
วันนี้เอานักร้องเข้าป่า
เป็นไงเหนื่อยไหมจำนวน
สนุกมาก
ไม่ใช่พูดหรอ
ไม่ค่อยพูดแล้วอ่ะ
เอานอน ปากขี้ได้เปลี่ยนใจได้
สุดยอด
ปากจูน้อยนะ
เอา
เอาเอาถ่าย
ในห้วยมีไก่ด้วยนะครับ ไก่ป่ามากับน้ำ อ่าเดี๋ยวไก่เดี๋ยวเก็บไปกิน
ถ่ายตัว
โอ้ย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  ว่าไผ่ไข่มาเหลี่ยเมค้ำน้ำห้วยเมค้ำที่ไหนเนี่ยครับเนาะ กับสืบมาใจหันมาฟ้าอะไรครับร้านแก๊สขนโหอ่าตั้งเข่ากัดเมสลองครับเนาะ การน้ำเที่ยวผมฟอกกาครับก็ละสามพันห้าเนี่ยครับเนาะ ตามมากันไหน ถ้ารักเขาจริงต้องรู้เลยต้นเขาเหี่ยวด้วยนั่นน่ะ <laughs> เนาะ เนาะพี่โล
เอาเจออันนี้มันกัดถูกอะไรอยู่แก
ได้เอาเมื่อไหร่
เนาะ